เช้านี้นะคะ ถนนลื่นค่ะ เมื่อกี้แม่น้อยโทรหาแม่พินแล้วเรียบร้อยนะคะ แม่พินบอกว่าถนนลื่นมาก แม่น้อยเลยบอกว่าบ่เป็นหยัง ไปช้าๆ สบายๆ เวลาเฮามีเยอะ เพราะเฮาออกจากบ้านแต่เช้า ก็เป็นความโชคดีค่ะ พอดีเมื่อกี้มีพี่ดอกหญ้านะคะ พี่ดอกหญ้าพลัดถิ่นนะคะ ช่องยูทูบของเพิ่นนะคะ เพิ่นก็ได้ติดต่อมากับน้องรักบายศิริลักษณ์นะคะ ที่อีกยูทูบช่องหนึ่งที่เพิ่นเป็นคนนำพ่อปู่ศรีสุโธมานะคะ เพิ่นได้ประสานงานมาว่าเดี๋ยวโทรขอหน่อย ขอแม่ใหญ่น้อยไปนำได้บ่ แม่น้อยว่า อุ้ย ได้ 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 ตื่นหรือยัง ก็เลยบอกว่าตื่นแล้ว อ๋อ ถ้าตื่นแล้วรีบอาบน้ำเลยแล้วกัน เพราะตอนนี้แม่พินกำลังเดินทางมาใกล้จะถึงบ้านแม่น้อย แล้วเดี๋ยวรับแม่น้อยเสร็จก็ไปรับแม่ศิริลักษณ์บายศิริลักษณ์เนาะ แล้วจากนั้นก็จะไปรับแม่ดอกหญ้าคนพลัดถิ่นนะคะ ดอกหญ้าพลัดถิ่น จำ <laughs> คือแม่น้อยเปิดช่องให้ในเมืองเดียวกันนี่เป็นสิบๆ ช่องนะคะ แม่น้อยก็บ่สามารถสิจำชื่อได้ทุกช่องเนาะ ก็ดีค่ะ เป็นบุญกุศลไปหลายคน มันก็ได้มีหมู่มีพวกเนาะ เขาบอกว่าการทำบุญทำคนเดียวได้ไหม ทำได้ค่ะ แต่ถ้าเราทำบุญแล้วมีเพื่อนพ้องน้องพี่ไปด้วยนี่ เพิ่นก็บอกว่ามีบารมีนะคะ มีบริวาร ถ้าเฮาเฮ็ดบุญแล้วเฮามีหมู่มีพวกไปนำหลายๆ แฮ่งนี่มีบารมีหลาย แฮ่งมีบริวารหลาย เกิดชาติหน้าฉันใดเฮาก็สิบ่ได้อยู่เดียวดายเนาะ เฮาก็ยังสิมีหมู่มีพวกซอยสู้ซอยดึงเฮาขึ้นนะคะ อากาศเช้านี้ก็ถือว่าเย็นนะคะ แล้วถนนเป็นน้ำแข็งค่ะ ถนนก็ถือว่าเป็นเกล็ดน้ำแข็งอะค่ะ ลื่นนะคะ มันลื่น แต่โชคดีที่น้องขวัญได้เปลี่ยนล้อรถแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ขณะนี้ 7 โมงกว่า 7 โมงเกือบ 40 นะคะ 7 โมง 40 นาที บรรยากาศรอบนอกก็ คนเขาก็นอนพักผ่อนกันในบ้านเนาะ ส่วนมากถือจะว่าเป็นยามเว็นหรือยามคืน ถ้าคนเขาไปเฮ็ดงาน เขาก็ออกไปเฮ็ดงาน ถ้าคนเขาอยู่ในบ้าน เขาก็อยู่แต่บริเวณบ้านส่วนตัว การอยู่ในอพาร์ตเมนต์ก็เหมือนโลกส่วนตัวของใครของมัน คือเขาไม่ยุ่งไม่วุ่นวายกันนะคะ ในระบบของประเทศสวีเดน คือเขาบ่จ้อแจ๊กันนะคะ นะ เขาใช้ชีวิตแบบ เหมือนถ้าเปิดประตูบ้านเข้ามาก็คือหลุดเข้ามาในโลกของเฮาเลย ถ้าเปิดประตูบ้านออกไปก็คือออกไปสู่โลกสังคมภายนอกอีกแบบหนึ่งเลยนะคะ การใช้ชีวิตอยู่นี่ถือว่ามีความเป็นส่วนตัวสูง เพราะว่าเขาทำงานเขาก็ทำจริงๆ เมื่อเขาเที่ยวเขาก็เที่ยวจริงๆ เมื่อเขาพักผ่อนเขาก็พักผ่อนจริงๆนะคะ แม่น้อยอยากย่างไปให้เบิ่งบรรยากาศเรื่อยๆ แต่ว่ามันลื่น แม่น้อยก็ย้านคือกันค่ะ เพราะว่าถนนมันลื่นนะคะ มันเป็นแมคคานิ่งนะคะ ถ้าเอิ้นว่าเป็นแมคคานิ่งก็ว่าได้เนาะ จริงๆ รถจอดแบบนี้บ่ได้นะคะ ถ้าจอดแบบนี้แช่นานก็ถือว่าผิดกฎ แต่ว่าอันนี้เขาเจ้าคงอาจจะมารับกัน หรือจั่งใดก็บ่รู้ เพราะลงมาก็เจอพอดีเนาะ อากาศก็ประมาณนี้ค่ะ เกือบ 2 โมงแล้วค่ะ 7 โมง 20 เอ้ย 7 โมง 40 45 แล้วตอนนี้นะคะ เห็นไฟแดงๆ อยู่ตรงป้าย ตรงหลังคาโค้งๆ นั่นเป็นสนามกีฬาเนาะ โรงเรียนก็ มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ มันก็จะเงียบเหงานะคะ โรงเรียน สนามเด็กเล่น โรงเรียนตรงนี้ก็อย่างที่แม่น้อยบอกนะคะ เป็นดอกิต ดอกิตก็คือโรงเรียนอนุบาลเนาะ โรงเรียนอนุบาลยัน ม.6 นะคะ อนุบาลถึง ม.6 ซึ่งลูกพ่อใหญ่ก็เรียนอยู่นี่ เรียนอยู่นี่จนกระทั่งจบ ม.6 อะค่ะ เมื่อก่อนพ่อใหญ่อยู่ตึกหลังนี้ค่ะ ห้องริมนะคะ ห้องริมสุดชั้น 2 ค่ะ เมื่อก่อนตอนที่ย้ายมาอยู่ใหม่ๆ ตอนพ่อใหญ่เริ่มแต่งงานใหม่ๆ แล้วก็มีลูก ก็อยู่ตรงนั้นนะคะ อยู่ชั้น 2 ห้องริมสุด ฝั่งทางพุ้น ก็อยู่ประมาณสัก 2 ปี มีลูกสองคนเนาะ มีลูกอยู่ เพิ่นมีลูกมาก่อน หรือว่าเพิ่นมาอยู่แล้วเพิ่นมีลูก แต่ว่าแม่น้อยคิดว่าเพิ่นมีลูกมาก่อน แล้วเพิ่นก็มาอยู่ตรงนี้ เพิ่นอยู่ตรงนั้น เพราะว่าแต่ก่อนนี้ห้องที่เพิ่นอยู่เป็นห้องของพี่สาวกับพี่เขยค่ะ อยู่มาก่อน แล้วพี่สาวกับพี่เขยก็เลยย้ายไปซื้อบ้าน อยู่ตรงที่แม่น้อยเคยไปถ่ายคลิปให้เบิ่ง เพิ่นก็เลยขายให้น้องชาย น้องชายก็เลย บ่เชิงว่าขายค่ะ เปลี่ยนมือกัน น้องชายก็เลยไปเช่าต่อ บาดนี้ ต่อมาตึกตรงนี้เนาะค่ะ ตึกตรงนี้มันก็มีห้องว่าง แล้วเขาก็ประกาศขาย พ่อใหญ่ก็เลยมาซื้ออยู่ตรงนี้ แล้วก็อยู่ตรงนี้ยาวนานมาเลย ถ้าตึกนี้พ่อใหญ่อยู่มาน่าจะประมาณ 40 ปี 40 ปีนะคะ อพาร์ตเมนต์หลังนี้เนาะ เขาก็ทาสีแต่ยังบ่แล้ว แม่น้อยก็ <laughs> มันยังบ่แล้วจักเทื่อค่ะ เพราะว่าที่จริงมันเสร็จแล้วนะ แต่ว่าสงสัยเขารอตรวจอะค่ะ เพราะว่ามันยังบ่ได้รื้อบ่ได้หยังออกนะ แต่ว่าอุปกรณ์ต่างๆ ด้านข้างเขาก็เริ่มเก็บทยอยออกไปแล้วเหมือนกันนะคะ ท้องฟ้าสวยจริงๆ แม่น้อยมักเบิ่งช่วงถ้าเป็นหน้าหนาว แม่น้อยมักเบิ่งไอ้ตรงย้อยๆ ตรงที่มันเป็นใบไม้เมื่อก่อนนะคะ ตรงกกไม้ แล้วเวลาหิมะตกลงมา มันจะขาว มันจะเป็นสาย มันจะสวยมากเนาะ สำหรับท้องฟ้า อพาร์ตเมนต์อยู่นี่เนาะ อพาร์ตเมนต์อยู่นี่ ถึงเฮาจะซื้ออยู่ หรือเฮาจะเช่า มันก็ได้จ่ายค่าส่วนอิหยังต่างๆ รวมกันหมดทุกอย่างเหมือนกันค่ะ อย่างพ่อใหญ่นี่ก็เพิ่นก็ซื้อนะคะ ตรงนี้ตึกนี่เป็นตึกที่ซื้อขายได้นะคะ ส่วนตึกสีเหลืองนั่นเป็นตึกที่ซื้อขายบ่ได้นะคะ ตึกสีเหลืองนี่เป็นของซานวิกนะคะ เป็นของโรงงานนะคะ เป็นของเหมือนคล้ายๆกับเขาสร้างให้พนักงานเช่าอยู่นะคะ แต่ตึกตรงนี้มันเป็นตึกที่ขายได้นะคะ เป็นซื้อขายกันได้ แต่ถึงเฮาจะอยู่อพาร์ตเมนต์ในบริเวณเดียวกัน แต่ตึกบางตึกก็เช่า ตึกบางตึกก็ซื้อนะคะ ซื้อขายได้ บางตึกก็คือซื้อขายบ่ได้ ในบริเวณนี้ที่แม่น้อยอยู่เนี่ย มันก็จะแบ่งออกเป็นซอยๆ เป็นล็อกๆออกไป แต่ลักษณะของตึกอะก็เป็นสี่เหลี่ยมแบบเนี้ยค่ะ ข้างในนี่น่าจะประมาณเกือบ 20 ตึกอะค่ะ แต่มันก็จะแบ่งซอยแบ่งชื่อออกไปเนาะ อย่างของแม่น้อยนี่ก็อยู่ที่ 3B จั่งซี้ ก็จะเอิ้นจั่งซี้ เป็นซอยเป็นซอยไป ตรงนี้คือด้านหลังของร้านอาหาร ร้านพิซซ่าที่แม่น้อยเฮ็ดงานอยู่นะคะ สมัยก่อนนะคะ สมัยที่ทำงานอยู่นะ นี่คือร้านพิซซ่าที่แม่น้อยทำงาน ตรงที่ปล่องไฟสูงๆเนี่ยค่ะ ตรงหลังคาแดงเนี่ย เวลาเฮ็ดงานก็เดินขึ้นตรงนี้ มันเป็นเนิน หิมะมากอะ ตกตลอด <laughs> ตกตรงนั้นคือล้มค่ะ ล้มประจำ บริเวณนี้คือล้มประจำ หม่องล้มของข่อยซุมื้อ ไปก็ล้ม มาก็ล้มนะคะ เดินไปก็บ่ไกลค่ะ เดี๋ยวเฮาเดินเล่นกัน ช่วงนี้ก็เว้าให้พี่น้องฟัง ในช่วงรอแม่ปุ๊แม่พินเนาะ เนี่ยค่ะ พอขึ้นมามันก็จะเป็นซอยเป็นแยกอะ มีคนไทยอยู่ในบริเวณนี้หลายบ่ เมื่อก่อนบ่หลายนะคะ เมื่อก่อนมีบ่กี่คน ตอนนี้รู้สึกว่าคนไทยมาใหม่ก็หลาย เนี่ยค่ะ ตรงรถจอดเนี่ยค่ะ ทางเข้าของ เขาเอิ้นหยัง ร้านอาหาร หรือว่าย่างไปอีกนิดนึงก็สิมีบันไดลง ถ้าเฮาเข้าทางนี้ก็คือด้านหลังของร้านอาหารนะคะ ตรงไม้ที่กั้นนะคะ เป็นที่เข้า เนี่ยค่ะ ทางมันก็จะลาดชันลงไปจั่งซี้ เดินขึ้นเดินลงก็ล้มตลอดค่ะ แม่ใหญ่น้อย ส่วนเนี่ยค่ะ เขาเฮ็ดยังบ่เรียบร้อย แม่น้อยรู้สึกว่าอึดอัดอะค่ะ เขาบ่เอาเหล็กเอาหยังออก แล้วเฮาก็บ่สามารถที่สิเอาสายวัดอากาศอิหยังออกได้นะ เฮาก็เลยบ่รู้ว่าอากาศภายนอกภายในจั่งใด แต่สามารถดูในโทรศัพท์อะดูได้ ตอนนี้เริ่มสั่นแล้วค่ะ หนาว อากาศตอนนี้อยู่ที่ 0 องศานะคะ 0 องศา เนี่ยค่ะ มันจะบ่ค่อยมีคนออกมาเดินนะ ถึงสิกลางวันกลางเว็นกลางคืนหยังจั่งซี้ มันก็เป็นแบบเนี้ยค่ะ ท้องฟ้าอากาศก็ถือว่าโอเค แล้วถามว่าชินไหม มันก็เหมือนถามว่าชินก็เหมือนก็ชิน ถ้าถามว่าบ่ชินบ่ ก็เหมือนว่าบ่ชินคือกันอะค่ะ เพราะว่าในแต่ละปีอากาศถึงมันจะเป็นหน้าหนาว มันก็จั่งซี้ เปลี่ยนแปลงได้ตลอด นี่คือแม่คะนิ้ง เห็นบ่คะ นี่ขนาดว่ามันเป็นฝนตกลงมาใส่ได้นี่ ใบไม้ยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลยนะคะ ช่วงเช้านะคะ แม่คะนิ้งกันเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงดูแม่คะนิ้ง รอน้องขวัญนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันบนรถแล้วกันนะคะ